ราศีพฤษภนะครับ เรื่องการงานยังคงไปได้เรื่อยๆครับไม่มีเรื่องให้น่ากังวลครับยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีและก็ยังทรงตัวนะครับใครที่แบบว่ากังวลนะครับมีคำถามมาว่าราศีนี้เรื่องงานจะเป็นยังไงนั้นก็บอกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับไม่น่าเป็นห่วงนะครับเรื่องการเงินครับก็ยังบริหารจัดการเอาตัวรอดได้ครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินครับอยากให้คุณรู้ไว้ว่าถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือและอุปถัมภ์ครับความรักคนโสดถือว่าดีนะครับมีคนเข้ามาดูแล take care เอาใจใส่ดีครับโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษนะครับคุณกำลังจะมีผู้หญิงที่ take care คุณกันเลยนะฮะส่วนเรื่องของคนมีคู่ช่วงนี้ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงครับขัดแย้งขัดใจกันนะฮะดวงของชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะทะเลาะก็ถึงขั้นที่จะเลิกลากันเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับให้ระมัดระวังเอาใจใส่กันด้วยนะฮะเพราะว่าชาวราศีนี้อาจจะปล่อยปละละเลยในเรื่องของสุขภาพได้ครับและที่สำคัญครับโชคลาภครับชาวราศีนี้มีโอกาสนะครับจากบ้านเลขที่นะครับชาวราศีพฤษภดวงดีและมีโอกาสที่จะเกิดโชคนะครับภาพรวมในชีวิตครับชาวราศีพฤษภนะครับแหมถือว่าสวยเลยฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้น่ากังวลนะครับถือว่าดวงชะตายังอยู่ในทิศทางที่ดีครับฝากเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่มีคู่นะครับคนมีคู่เนี่ยให้เอาอกเอาใจกันนะครับเดินทางไปไหว้พระนะครับแหมช่วงนี้เดินทางไม่ได้ด้วยทำยังไงดีนะครับก็ให้ร่วมกันนะฮะโอนเงินทำบุญครับสร้างวัดวาอารามนะครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญเด็กได้โอกาสทำบุญการศึกษานะขอให้โอนทำบุญร่วมกันนะครับโมทนาบุญร่วมกันก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่ดีในการที่จะเสริมเรื่องความรักสำหรับชาวราศีพฤษภนี้นะครับ